ติดติดนะ
ติดอยู่ นานนาน
โอ้ แท้
เอ้ยมันสิของ
โอ้ยติดหญ้าพ่อ
ดึงไปทั้งหยาเลย
จับไหม
วันจับ
ดึงไว้ดึงไว้แย่มัน ดึงไว้มา
นี่
โอ้อันนี้เป็นที่ไงแท้ ใช่
เสียง ได้ยินแต่เสียง ไอ้ตัวมองมองทางน้ำไหลนั่นก็กำลังต่อด้วยกันเด้ <laughs>